ไม่ไหวก็ค่อยคุยกันอีกทีเรื่อง risk trigger ครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ทำข้างล่างเวลาเกิดเป็นนุ่งเป็นนิ่วอะไรให้มันปลดน่าจะง่ายกว่า
อ่าโอเคก็คือดึงลง bladder เลยไม่อยากต่อลงอันล่าง ถ้ามันเล็กเกินไปใช่ไหมเข้าไปประเมินหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับอ่าทะเลครับ จริงๆต้องบอกว่าเคสนี้ทะเลเป็นคนเปิด ureteros เนี่ยนะครับดังนั้นถ้ามันไม่ดีโทษน้องเต็มที่เลยนะครับ ทะเลเห็นงี้ทำไงดีครับ
ครับคือคือถ้าถ้าไอ้ข้างไอ้ตัว lower moiety มันไม่มีปัญหาอะไร มันก็คงคงตาม step ก็คงจะทำเป็นเชื่อมกันนะครับ ตัวของของทั้งทั้งสองสอง ureter อะไรเงี้ยครับเป็นเป็น end to side นะครับ แต่ว่าพอมันเป็นเป็น ureter มันเล็กมากๆ แล้วก็เป็น intrarenal pelvis ด้วยเนี่ยผมว่ามัน disproportion กันกันค่อนข้างชัดเจน โอกาสที่ที่ anastomosis มันจะไม่ค่อยมันมันจะมีปัญหาเนี่ยค่อนข้างเยอะเอ่อ ถ้าถ้าเป็นไปได้ผมว่าก็แยกกันไปเลยก็ได้นะครับหมายถึงว่าตัว ureter มันค่อนข้างที่จะที่จะ redundant อยู่นะครับ แล้วก็ reimplant แยกกันเลย แต่ว่าไอตอน incision มันก็จะตอน mobilize ureter นี่ก็จะมีปัญหานิดนึงที่ว่าคือเราต้องต้อง mobilize ไอตัว stoma เก่าก่อน แล้วก็ค่อยไปเปิด incision หนึ่งเพื่อเพื่อเพื่อมา reimplant อะไรเงี้ยครับ
ครับขอบคุณครับเอาเวลาจำกัดแล้วนะครับ ก็เออใช่ครับ อันนี้ผมก็ไปคิดเอาเองหน้างานนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ แล้วสุดท้ายก็เลือกอย่างที่เอ่ออาจารย์เอสว่านะครับ ก็คือคือรู้สึกว่าคือผมไม่มั่นใจในการต่อลง lower lower ureter นะครับ เพราะว่ามันดูเล็กมากแล้วสำคัญกว่านั้นคือคนนี้เป็น single kidney ด้วยพลาดพลั้งขึ้นมานี่ยุ่งเลยเท่านั้นเองนะครับอันนั้นก็เลยอาศัยปลดข้างบนแล้วก็ลง bladder ไปเลยนั่นเองนะครับ เป็น operation ที่ไม่เคยทำเหมือนกัน เพราะธรรมดาเป็น double collecting เราก็จะต่อพยายามให้เป็น system เดียวอย่างด้านบนนั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าข้างล่างมีปัญหา reflux ด้วยเรา common cheek reimplant นะครับอันนั้นก็ตาม standard แต่ไอ้ operation นี้ไม่เคยทำเลย แต่เนื่องจากว่าเห็น ureter สองอันมันแยกกันดี ไม่ได้ไปขัด blood supply ด้านล่างนะครับ ก็ก็เลยเอ่อทำเป็น tapering แล้วก็ reimplant ลงมาข้างล่างเลยนั่นเองนะครับ เออนะครับ ก็อันนี้ครับ ก็ดูแล้ว bladder มันก็ดู